ครับก็สวัสดีครับพบกับมิตรชนอีกครั้งครับ สำหรับเรื่องราวบทสัมภาษณ์ของคุณลุงเย็นนะครับเจ้าของ เอ่อเย็นออร์คิดนะครับซึ่งก็เป็นบุคคลสำคัญนะครับของวงการกล้วยไม้นะครับท่านก็ให้เกียรติมิตรชนเนี่ยไปสัมภาษณ์เรียกว่าสัมภาษณ์กันยาวเลยครับ มิสเตอร์ชลจะตัดต่อเอ่อออกนำเสนอเนี่ยก็ห้า อี พี ด้วยกันวันนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สี่นะครับซึ่งก็หวังว่าคงจะถูกใจแฟนๆนะครับได้รับ ประสบการณ์ตรงๆนะจาก คุณลุงเย็นนะครับซึ่งท่านก็ไม่มีกั๊ก เปิดเผยออกมาแบบ เรียกว่ากันเองเลยนะครับกับมิตรชนก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับฝนกำลังจะตกนะครับก็ ไปชม อี พี ที่สี่กันเลยครับ ตรงนี้คือต้นตอของหวายหูบิดทั่วประเทศไทยมันอยู่ตรงนี้หมดนะนะ
ก็ ไม่ได้ทั่วประเทศไทยครับคนเขาซื้อ เขาซื้อจาก ที่ เขาซื้อผมไปแล้วก็เอาไป ขายเนี่ยเยอะนะครับ
ครับ
ก็คิดดูสิฮะเขาซื้อยกล่องอย่างเงี้ย
ครับ
ตั้งไม่รู้กี่เจ้า
ครับ
แล้วก็ไปขาย อันนี้ ก็ดีเขาก็สร้างรายได้
ครับ
เราก็ดีที่ไม่ต้องออกไปเร่ขาย
ครับ
ครับ
เรียกว่าถ้าใครพูดถึงหวายหูบิด ที่นี่ต้องมาก่อน
ครับ แต่ที่อื่นเขาก็มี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 ดีนะครับ
ครับ ครับ
ก็ดีคนละอย่าง
ครับ
เราจะไปบอกว่าของเรานี่เด่นเนี่ยไม่ได้
ครับ
เพราะเพราะคนเราเนี่ย อย่าไปอ้างตัวว่าโอ้ยผม ดีที่สุดไม่ใช่
ครับ
คนอื่นเขาเขาก็ดีแต่ดีในแง่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่อ่า แล้วแต่คนที่ซื้อเขาพิจารณาเอาเอง
ก็ไปพัฒนากันเอา
ครับ
ครับ
แต่ถ้าจะมาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ในสวนนี้ก็มาเลือกเอาได้
ครับ
เลือกเอาไปทำพันธุ์ได้ครับ
อืม
เนี่ยหูบิดเนี่ยสีสีเทา แล้วก็คอเหลือง
ครับ
อันนี้ สีน้ำตาลแดงคอเหลือง
อืม
สีบลูคอเหลือง
ครับ เรียกว่ามีหลากหลาย
อันนี้หลากหลายก็ สีค่อนข้าง จะใหม่ครับ
ครับ โอ้โห ก็พัฒนาไม่หยุดนิ่ง
ครับ
ผสมเสร็จก็กว่าจะส่งแลบกว่าจะอะไรก็นานเหมือนกัน
เดิมทีเนี่ย เมื่อประมาณ <coughs> เมื่อประมาณสักห้าสิบปีที่แล้วผมเล่นใหม่ๆเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็เอาช้าง เข้ากับ เวนด้า
ครับ
เวนด้าซึ่ง มันมันจะออกเป็นสีแดงผมตั้งชื่อเป็นเลดเย็น
อืม
ทีนี้ในระหว่างตั้งชื่อเป็นเลดเย็นเนี่ย ก็ให้เขาไปตั้งชื่อ เขาไม่ได้ไปตั้งอ่ะ
อ้าว
เขาก็เอาเงินไปเลยแล้วก็ลืมตั้ง
ครับ
ต้องใช้คำว่าลืมดีกว่า
ครับครับ
เขาไม่ได้โกงเรา
ครับ
สมัยก่อนนี้ตั้งชื่อก็ยังดีก็ห้าร้อยบาท
ครับ
เสร็จแล้วก็ เราก็เรียกเลดเย็นทุกคนเรียกเลดเย็นหมดอ่ะ
ครับ
ทั่วโลกเรียกเลดเย็น
ครับ
เขาก็ไปหาชื่อในใน ในทำเนียบ
ครับ
ที่อังกฤษไม่เจอ
ครับ
มันก็คือ เขาก็ ถามว่ามันเข้ากับอะไรก็บอกว่าเลดเจมเข้ากับช้าง
อืม
เขาก็ไปตั้งชื่อเป็น Cowfog Red Gem
อืมใครไปตั้ง
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งที่มาซื้อขายในเมืองไทยนั่นแหละ
ครับคาวฟอกเลดเจม
ตั้งชื่อเป็น Cowfog Red Gem
อ้าวก็ก็เลยไม่ไม่ใช่ไม้เราสิทีนี้
ไม่ใช่ชื่อ ชื่อเป็นสากลไป
ครับ
แต่ว่าต้นนะยังเป็นของเรา
ครับ
ผมก็เอาคอไอ ชุด Cowfog Red Gem ตัวนี้นี่
ครับ
นี่สีแดงนี้
ตัวอ๋อ
ไม่ไม่ใช่แดงนู่นนะ
นี่คือตัวเขาเลยใช่ไหม
นี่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 แดงอย่างนี้
ฮะนี่คือตัวเขาเลยใช่ไหมฮะ
ตัวนี้คือ Cowfog Red จะเล่นช้างเนี่ย
ครับ
เล่นตัวนี้ได้เห็นดอกทั้งปี
ครับ ชื่อจริงๆก็คือคาวฟอกเลดเจม
ครับ
ครับ อ๋อนี่คือ เจ้าของคนผสมก็คือคุณลุง
ครับ
แต่ว่าเขาลืมจดชื่อ
ครับและคนที่ไปขยายพันธุ์ก็คือธีรพลทูปทอง
อืม
เออมาซื้อไป
อืม
ซื้อนั่นอ่ะ ซื้อผมไปเมื่อสมัย ทองหนักบาทหนึ่ง หนักบาทหนึ่ง สองพันห้า
อืม
ซื้อไปสี่หมื่นอ่ะ
ครับต้นเดียวเนี่ยนะ
ฮะสี่หมื่น
ไอ้คาวพอกเลดเจมเนี่ยนะ
ครับแล้วก็ไปเพาะในเยื่อ
ครับ
ไปปั่นตาเขาขายได้ไม่รู้กี่ล้าน
อืม เรียกว่า <laughs> ในวงการกล้วยไม้นี่นะ
แล้วแล้วผมก็มาผสมใหม่
ครับ
ผสมอันนั้นมันแดงแดงสด ผมก็เอาช้างแดงที่ของผมมีเนี่ย
ครับ
แดงดำเนี่ยผสมเข้าไป
ครับ
พอผสมเข้าไปปุ๊บ มันกลายเป็นสีดำเดี๋ยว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 ไปดูอันนี้มันโรยซะแล้ว
เป็นสีดำเลยเหรอ
เนี่ยครับแดงดำครับเดี๋ยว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 ดู
อ๋อไอ้โรยไปเลยก็คือสีมันเข้มขึ้น
ครับสีเข้มครับ
จนออกเป็นแดงเกือบเกือบจะดำ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ครับ
<laughs>
เนี่ยไม้
โอ้ตรงนี้หอมฟุ้งเลยนะ
อ้าไม้หอมนี่
เข้ามาโซนนี้นี่เนี่ยคือ
นี่เข้าไม้หอม
หอมฟุ้งเลย
ครับ
โอ้โห นี่จะเป็นสามปอยเข้าแวนด้าหรือมั้ง
ถ้าไม่ถ้าไม่ ไม่เห็นดอก ไม่รู้ชื่อ
ครับ อ๋อตัวนี้คือที่ว่านี่นะ
ครับ
โอ้นี่นี่ผสมฝักไว้จนฝักแห้งเลยลืมตัด
ไม่ฝักมันมัน มันไม่ครบเดือนผมก็เลยไม่ไม่
ครับ ส่งไปก็ไม่ได้ต้นใช่ไหม
ไม่อยาก ได้ครับแต่มันได้ฝักอ่อนเนี่ยครับออกมาแดง
โอ้นี่ออกไปแบบแดงเป็นแบบสีช็อกโกแลตเลย
เดี๋ยวเอาสาม
ฮะ ก็เป็นมีสายเลือดคาวฟ็อกเลสเจมแล้วกับช้างแดงกลับเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ครับช้างแดงดำครับ
อ่าแดงดำเลยได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย
ครับ
สวยเลย
ครับ
ช่อยาว เอ่อก็เป็นอะไรที่ เรียกว่า คนพัฒนาสายพันธุ์อยู่นี่เลย
แล้วแล้วผมก็ผสมต่อไปนะฮะ
ครับ
ไปเข้าเลนลันเทล่า
ลีนันทล่า
ฮะยังไม่ออกดอกฮะก็ตอนนี้ต้นประมาณ
ครับ
คืบหนึ่ง
อือหือ
ต้นประมาณคืบ
ก็เดี๋ยวได้ลุ้นแล้ว
อ่าเดี๋ยวได้ลุ้นก็คงสนุก
ครับ
ก็ออกมาคงจะแดงดี
ครับ
ครับ
ตัวนี้คือ
พัดสอนฟาแกนครับ
พัดสอนฟาแกน เอ่อเกิดจากอะไรครับ
เกิดจาก ลูกมิมิปัมเมอร์ครับ
อ๋อมีมีปลาเมื่อไม้หอม
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดมดูนะครับ
ครับ อืมหอมหอมจริง ครับหอมจริงๆ โอ้โห
มันมีมันมีได้มาสองไอ้นั่นนะครับ
ครับ
สองสองอย่างนะครับ
ครับ
มันมีสี ปากบลูกับปากชมพู
ก็คือไม้เบอร์นี้คือผสมออกมาแล้วมีมีสองอย่าง
คัดได้สองอย่าง
ครับมีปากชมพูกับปากบู
ครับก็คือ คนที่คัดเนี่ยก็คือคุณเสริม
ครับ
คุณเสริมที่อยู่คลอง คลองคลองสิบอะครับ
ครับ
คลองสิบก็คลองอะไรนะครับ
ครับ
ต้นก็คือต้นนี้ก็คือต้นปากใหญ่
ครับ
ครับ
โอ้นี่ก็ผสมไว้เหมือนกัน
ครับนี่เทสซิลาต้าเข้ากับไตสตาร์บลูเนี่ย
อืมออกมาเป็นสีนี้เลย
ครับ สวยไหมครับเนี่ย
ก็คือเทสเลต้าเข้ากับพวกแวนด้าไตสตาร์บู
ครับ ครับ
โอ้โหสวยมาก
เนี่ย
นี่ได้ได้ได้มีมีต้นขายไหมครับอย่างนี้
ไม่มีครับก็มีมีต้นทางนู้นแต่ว่า
อืม
นี่เราคัดมาไงครับ
คัดมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ว่างั้นเถอะตรงเนี้ยโซนเนี้ยนะ
ครับ ครับ แล้วก็ผสมกับพัดสอนฟาแกน
ครับ อือหือ นี่ปกติคุณ คุณลุงไม่ค่อยพาเข้ามาคนเข้ามานะโซนนี้นะ
ครับ
สำหรับ อี พี นี้นะครับก็คงจะ ขอ หยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ โปรด ติดตามครับ อี พี สุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องราวชีวประวัติ ถ่ายทอดประสบการณ์ของลุงเย็นนะครับซึ่งท่านก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับให้กับวงการกล้วยไม้ไทยมานะครับ สำหรับ อี พี หน้าครับเป็น อี พี สุดท้ายพลาดไม่ได้ครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่ชอบอกชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับรับชมนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ บทสัมภาษณ์ของลุงเย็นนะครับก็ คิดว่าคงจะถูกใจกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ ก็เป็น อี พี ที่สี่นะครับก็ฝนกำลังจะตกพอดีมิสเตอร์ชนก็คงจะต้องหลบ